คลิปดราม่าพี่ดิว เลิศ แพรว-ซันอึ้ง FC คอมเมนต์สมควรแล้วเซลเขาแรงมาก เล่นกับใครไม่เล่น จือบ่ที่มาของคำว่า หงายท้องป่างงาง ล่าสุดค่ะพี่น้องมีคลิปนะคะพี่น้องทางพี่ดิวนะคะ ได้ไปทำการแสดงนะคะพี่น้องกับแพรวพราวกับซันนะคะ อยู่บนเวทีนะพี่น้องเนาะ ก็มีการพูดแซวกันค่ะพี่น้อง แซวไปแซวมากลายเป็นคลิปดราม่าค่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกับไผบ่เล่น มาเล่นกับพี่ดิว แซวมาแซวกลับไม่โกงว่าสันค่ะพี่น้อง หลายๆเพจก็ได้เอาไปลงกันเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตเจ้าของคลิปเด้อค่ะเด้อ ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
ก็ชอบน้องซันน่ะพูดตรงเลย คนเมามันไม่โกหกหรอก ซันตัวจริงน่ารักเนาะ ตอนแรกว่าจะมามีแพรวพราวแต่ว่าแพรวพราวเขาจริงกับซันไง
เอาตรงๆนะ ถ้ามีแค่อีแพลวไม่มาหรอกค่ะวันนี้นี่บอกเลย
แพรวพราว
ใช่ไหม
แพรวพราวซันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ดิวซันได้ไหม
ดิวซันคงไม่เหมาะดิวเว้น
เก็บลุก CEO หน่อย เดี๋ยวขออนุญาต แฟนไม่มาเหรอคะวันนี้
ใครครับใครมีแฟน
เดี๋ยว
ครับผม
ล่าสุดเห็นพูดให้ฟังอยู่นะ
ว่า
ว่านอยกันน่ะ
ไม่น้อยวันนี้มา support แพรวพราวนะครับแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นตัวจริงซัน
ให้ใกล้ๆให้ใกล้นิดหนึ่งให้ใกล้
แต่ในใจลึกๆอ่ะเพิ่งถ่ายละครมาแล้วก็เลยค้าง feel เรื่องซีรีส์วายคายอ้อ ก็เลยรู้สึกว่ามันจิ้นชายกับชายมันก็โอเคดีแต่ว่าถ้าซันเข้าหลังเวทีก็ ยังไงกับพี่ก็ได้นะ
เอาตรงๆนะ เกิดมาเนี่ย ทรงคือแบบโอ้โหมาแล้วคือมาตรฐานมากคือดีเลยดีเลยแต่พอพี่ทำแบบนี้ปุ๊บ พี่เขาน่าเกิดเป็นผู้หญิงนะเพราะเขาสวยจริงๆครับผม แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วดิครับเพราะว่าคนที่สวยที่สุดอยู่ข้างหลังผมครับ
พี่ก็ไม่ได้อกหักหรอกนะสำหรับซันน่ะเพราะว่าพี่หาได้หน้าตาดีกว่านี้ ซันพี่พูดตรงๆนะ ถึงซันกับแพรวพราวจะเป็นสถานะอะไรกันก็ตามพี่ไม่แคร์หรอก จะรักกันพี่ไม่แคร์หรอกเพราะพี่ชอบเป็นชู้
พี่ดิวฮะถ้าน้องตันไม่ว่างพอจะน้องเบนซ์ได้ไหมฮะ
ญาติโยมทั้งหลายมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับผม
พี่ดิวถ้าพี่ไม่รังเกียจพี่สามารถกินแกงกบได้นะคะ
อีพี่ดิวเขาไม่กินกบมึงไม่รู้เหรอ
พี่ดิวบอกหนูว่าอย่างนี้
ว่า
เดเด้มึงมานี่มึงต้องมีคอลเลกชันเป็นของตัวเองมึงต้องมีอะไรเป็นของตัวเองหนูก็เลยถามว่าอะไรพี่ดิวตามหาแฟนไปเลยเขาบอก
เอาต้องตามหาแฟนสิตามหาแฟน
แม่คนดูหลายล้าน10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน
คนคอมเมนต์40,000คนด่ามึง38,000อีดอก
ใช่ อีก 2,000 ไร่ให้ไปแปรงฟัน เฮี้ยมากเพราะเฮี้ยเนี่ยอภิดิวจัง
เอาตามหาแฟนมึงด้วย
มาอีสานแล้วเพื่อนเขาต้องตามหาแฟนได้แม่
จ้า
อาจารย์คอสติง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 แบบห่างแบบห่าง
เอาแบบในห้าง
แบบในห้างบิ๊กซีใช่ไหม
ติงติง
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจังคลิปนั่นล่ะค่ะ FC หลายคนแห่มาคอมเมนต์เล่นกับใครไม่เล่น จื่อบ่ที่มาของคำว่าหงายท้องป่างง่างเพิ่นว่า ซึ่งพี่ดิวนะคะไม่เคยทำให้ FC ผิดหวัง ต้องเจอแบบพี่ดิวแหละค่ะ สมน้ำสมเนื้อน่ารัก เกิดเป็นอะไรก็อย่าด้อยค่าเขาเด้อ จะชายหรือหญิงเขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร มีแต่รวยแล้วให้นะคะ นี่คือคอมเมนต์ของ FC ค่ะพี่น้อง FC ชาวเน็ตหลายคนค่ะ เขามาคอมเมนต์บอกว่าสมควรแล้วเซลเขาแรงมาก พอเขาว่ากลับ แต่รับไม่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าดูปากพระเอกสิสมควรไหมที่แซวทางพี่ดิวแรงขนาดนั้น ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าแซวพี่ดิวเขาก่อน เป็นจั่งใดล่ะเขาเว้าคืนรับบ่ได้เพิ่นว่าพี่ดิวสุดจริงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จากที่อยู่ในคลิปเนาะค่ะ กลายเป็นคลิปดราม่าแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงทางพี่ดิวเพิ่นโดนแซวนะคะ พูดเรื่องเพศสภาพแซวกลับด้วยแค่นั้นเองนะคะ พูดมาพูดกลับนะคะเนาะ เพราะว่าชาวเน็ตก็บอกว่าบูลลี่เขาก่อน เป็นไงล่ะ เจอคุณดิวตอบกลับหงายไหมล่ะ คุณดิวเขารวยเงินเยอะหน้าตาดีกว่านี้ เขาจะเอาที่ไหนก็ได้ เป็นไงล่ะจุกไหม อายบ่เพิ่นว่า เขากำลังดูไหมล่ะ ดันไปบูลลี่เขาว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะว่าเพิ่นบูลลี่เรื่องหยังเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะ หลายๆคนก็บอกว่ามาพูดเรื่องเพศสภาพบูลลี่เขาแบบนี้สมควรโดน แซะมาแซะกลับนะคะเนาะ แต่ว่าพี่ดิวลาวก็ทันเด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้เตรียมสคริปต์กันเด้ เพิ่นว่าบ่ได้เตรียมสคริปต์หลังเวทีเด้อ ซึ่งหลังจากคลิปนี้นะคะ ออกมาก็กลายเป็นคลิปดราม่าพี่น้อง เปิดไปเพจใดก็เห็นนะคะเนาะ ซึ่งหลายคนได้เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นก็บอกว่า โอ้ย พี่ดิวเลิศมาก 10 ให้ 10 เพิ่นว่า พี่ดิวไม่เอาไม่พูดเรื่องจริงนะคะ คอมเมนต์จาก FC และก็ชาวเน็ตค่ะ ดิวน่ารักพูดตรงมาก แต่ฉันชอบ หาได้หน้าตาดีกว่านี้ พี่ชอบเป็นชู้ คำนี้เฮ็ดหลายคนสะอึกแล้วก็อึ้งไปนะคะพี่น้องเนาะ แต่หลายๆ คนเพิ่นก็บอกว่าแค่แซวเอง ทางนั้นอย่าคิดมากสิคะ เพิ่นว่า ซึ่งนะคะหลายคนก็บอกว่าเราทั้งหมดคงไม่คิดอะไรมาก คงเคลียร์กันหลังเวทีแล้วนะคะ FC อย่าทะเลาะกันเด้อ เพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนไปซั่นแหละ บางคนก็บอกว่าชอบชอบค่ะพี่ดิว เพราะว่าก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า หลอกด่าเขาเพื่อ แล้วขึ้นมาเพื่อ ไม่น่ารักและไม่ให้เกียรติศิลปิน แต่ก่อนชอบคุณมาก แต่มาเห็นคุณในวันนี้บอกตรงๆ รับไม่ได้กับคำพูดไม่น่ารัก เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ เพิ่นบอกว่า ไปแซะเขาก่อน พอเขาแซะกลับ FC กลับรับไม่ได้ บางคนก็บอกว่าคุณดิวไม่เอาไม่พูดเรื่องจริง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หลายคนก็บอกว่าพี่ดิวพูดถูก ผมหาได้ดีกว่านี้ หน้าตาดีกว่านี้เยอะ ใครจะไปชอบอ้วนๆ ตันๆ เอวก็ไม่มี ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์หลายๆ คนนะคะเนาะ บอกว่าพี่ดิวพูดตรงมาก บางคนก็บอกว่าชอบคำนี้ เพราะพี่ชอบเป็นชู้ เล่นมาเล่นกลับไม่โกง หน้าชา แต่แกล้งขำมีอยู่จริง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็บอกว่าชอบใจตรงชอบเป็นชู้สะเทือนใจ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง มีคลิปดราม่ากลายเป็นกระแส หลายๆ คนก็เข้ามาคอมเมนต์หลาย หลายๆ เพจก็เอาไปลง มื้อนี้ก็เลยนำมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ พี่น้องมีคอมเมนต์จั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถมาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมมาจนจบคลิปนำกันเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำแน่ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้ค่ะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ